สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาค้นกระเป๋าเพื่อนในห้องกันนะคะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ขอค้นกระเป๋าได้ไหมคะว่าพกอะไรมาบ้าง
ได้ค่ะ
เอากระเป๋ามาเลยค่ะ
พกหัวใจมาค่ะ เราพาอันนี้มาด้วยค่ะ อืม ขนมอันดับแรกไม่ลืมค่ะขนม
ไม่มี
อันดับสอง power bank อันดับสาม
เบ้ แล้วก็
นี่ชาร์จแบตไม่เคยลืมหมดแล้วค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
เยอะ
สวัสดีค่ะ ขอค้นกระเป๋าได้ไหมคะว่าพกอะไรมาบ้าง
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
มีขนมค่ะ มีสายชาร์จค่ะ แล้วก็ขนมค่ะ
ขนมอีกแล้ว แล้วก็
แล้วก็ power bank ค่ะ แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะใจ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วาบไอจีข้างล่างนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอค้นกระเป๋าหน่อยได้ไหมคะว่าพกอะไรมาบ้าง
ได้ค่ะ โลชั่น ไม่มีสปอนเซอร์
สปอนเซอร์ต้องเข้า
ต้องเข้าเลย แล้วก็ยาสีฟันแล้วก็แปรงสีฟัน
มานอนเหรอคะ
มาเรียนจริงๆค่ะ แล้วก็อันนี้ใส่ชาร์จขาดไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ เทไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอค้นกระเป๋าได้ไหมคะว่าพาอะไรมาบ้าง
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
มีขนมค่ะ แบ่งกินกับเพื่อนๆค่ะ
แล้วก็
ก็นี่ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ดูเลยมีอะไรบ้าง
โอ้
นางฟ้ามาเรียนนะคะ แบบนี้แหละ แล้วก็แบบนี้เด็กเรียนเนาะ อันนี้ด้วยค่ะ เอาเข้ามา หมดแล้วค่ะ มีโทรศัพท์ด้วยค่ะ พี่ลูก นี่ค่ะ ขนมปังขนมปัง แปรงสีฟัน แล้วก็ กระเป๋าค่ะ แค่นี้ค่ะ
Banyak yang bawa deh.
ขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไป มีกูkita tengok YouTube mo.
สวัสดีค่ะ ขอค้นกระเป๋าได้ไหมคะว่าพกอะไรมาบ้าง
อ่า มีแมสนะคะ แล้วก็เซรั่ม
เซรั่ม
กระเป๋าตังค์ กระจก
โอ้
เทเลยค่ะ
เสียไปเลยค่ะ
ว่าได้มาลูมาเรียนจริงๆไหมคะ มาเรียนจริงๆค่ะเด็กเรียนนะคะแต่หลังสุด
หลังสุด
ค่ะ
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 thank you ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออรินดาดิงค่ะ
ขอค้นกระเป๋าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อย่างแรกคือกระเป๋าตังค่ะ แล้วก็ power bank แล้วก็สมุดสองเล่ม แล้วก็ หูฟังขาดไม่ได้ค่ะ ดินสอ
เออมีใน
ปากกาหนึ่งด้าม มาเรียนปากกาหนึ่งด้ามค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ ไม่มีแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ตื้นนะ
สามค่ะอะไรมาบ้าง